สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า ลีลาการเขียนรัฐธรรมนูญหลอกประชาชน ท่านผู้ชมครับ ในการร่างรัฐธรรมนูญหลายฉบับที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการร่างรัฐธรรมนูญหลังการรัฐประหารยึดอำนาจการปกครองประเทศ มักจะมีความพยายามที่จะโอ้อวด และประกวดประขันกันว่า รัฐธรรมนูญฉบับที่ตนกำลังร่างอยู่นั้น ได้ให้สิทธิและเสรีภาพแก่ประชาชนอย่างมาก มากกว่ารัฐธรรมนูญฉบับใดๆดูประหนึ่งว่าเป็นการเอาอกเอาใจประชาชน เพื่อกลบเกลื่อนความผิดที่ได้ก่อการรัฐประหารล้มล้างอำนาจของประชาชน ด้วยเหตุนี้ จึงไม่น่าแปลกใจที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 จะมีบทบัญญัติและลีลาการเขียนบทบัญญัติที่ว่าด้วยสิทธิและเสรีภาพของประชาชนอย่างเลิศหรู แถมยังมีลักษณะเป็นการประดิษฐ์วาทกรรมเสียเป็นส่วนใหญ่ แต่เมื่อนำไปใช้บังคับจริง รัฐธรรมนูญฉบับนี้ กลับกลายเป็นรัฐธรรมนูญที่เปิดช่องให้อำนาจนอกระบบและองค์กรเหนือรัฐธรรมนูญทั้งหลาย รวมทั้งบรรดากฎหมายพิเศษบางประเภท ละเมิดและย่ำยีสิทธิเสรีภาพของประชาชนมากที่สุด ในขณะที่ไม่มีองค์กรใด หรือแม้แต่ศาลจะมายับยั้งหรือสั่งให้ยุติการบังคับใช้กฎหมายเหล่านั้นได้ ตัวอย่างเช่น รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ว่าบุคคลมีสิทธิและเสรีภาพในชีวิตและร่างกาย แต่พอมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง ตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 หรือที่เรียกกันย่อๆว่าพรก.ฉุกเฉิน รัฐก็สั่งใช้กำลังทหารพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ออกมาปราบปรามและสลายการชุมนุมของประชาชน จนถึงขั้นบาดเจ็บล้มตายกันไปเป็นจำนวนมาก แต่กลับไม่มีใครเสนอหน้าออกมารับผิดชอบ ต่างโยนความผิดให้ผู้อื่น หรืออ้างว่าปฏิบัติหน้าที่ไปตามคำสั่งของฝ่ายการเมือง ซึ่งเป็นเรื่องน่าอัปยศที่สุด เพราะมีด้วยหรือ ที่เมื่อมีคำสั่งเท่านั้นก็สามารถใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ทำร้ายหรือสังหารเพื่อนร่วมชาติเดียวกันได้ ในทางกลับกัน ถ้าประชาชนมือเปล่าๆออกมาชุมนุม และขัดขืนการสลายการชุมนุมก็จะถูกจับกุมคุมขังและไม่ได้รับการปฏิบัติจากเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพื่อให้ความคุ้มครองสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญเช่น สิทธิในการสันนิษฐานไว้ก่อนว่าไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด สิทธิในการได้รับการประกันตัวชั่วคราว สิทธิในการได้รับการสอบสวนและดำเนินคดีโดยสะดวกรวดเร็วและเป็นธรรมเป็นต้น แม้แต่ศาลซึ่งเป็นเสาหลักและที่พึ่งสุดท้ายในกระบวนการยุติธรรม ก็มีแนวโน้มที่จะสั่งลงโทษผู้ที่ตกเป็นจำเลยในข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินด้วยระวางโทษค่อนข้างสูงเช่น จำคุก 6 ปีถึง 9 ปีเป็นต้น หลักทรัพย์ค้ำประกันผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีอาญาที่เกี่ยวข้องกับการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินหรือคดีการเมืองอื่นๆ ถ้าศาลยอมให้ประกันตัวชั่วคราวก็มักจะเรียกหลักประกันค่อนข้างสูง ในขณะที่รัฐธรรมนูญก็ระบุไว้ชัดว่าจะเรียกหลักประกันเกินสมควรแก่เหตุไม่ได้ ด้วยเหตุนี้ถึงแม้รัฐธรรมนูญจะเขียนบทบัญญัติเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพไว้สวยหรูและละเอียดยิบแค่ไหนก็ตาม ก็มักจะถูกลบล้างโดยกฎหมายพิเศษ หรือแม้แต่ประมวลกฎหมายอาญาและประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ซึ่งมีสถานะเป็นเพียงกฎหมายลูกของกฎหมายรัฐธรรมนูญเท่านั้น ในขณะที่เจ้าหน้าที่ของรัฐและศาลก็มักจะเลือกปฏิบัติและเลือกที่จะใช้ดุลพินิจในการคุ้มครองการใช้อำนาจของรัฐมากกว่าที่จะคำนึงถึงและปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชนคนธรรมดา ด้วยเหตุนี้ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องระบุให้ชัดในหมวดสิทธิและเสรีภาพและหน้าที่ของชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญว่าการตรากฎหมายและการบังคับใช้กฎหมาย ที่เป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนในรัฐธรรมนูญเกินกว่าความจำเป็น และกระทบกระเทือนสาระสำคัญแห่งสิทธิและเสรีภาพนั้นๆจะกระทำมิได้ ส่วนข้อความที่เปิดช่องให้มีการตรากฎหมาย มาจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชน โดยเพียงแค่ให้ระบุเลขมาตราของรัฐธรรมนูญที่ให้สิทธิและเสรีภาพนั้นๆควรจะยกเลิกไป เพราะเท่าที่ผ่านมาเมื่อรัฐอยากจะออกกฎหมายมาจำกัดสิทธิและเสรีภาพในมาตราใด ก็เพียงแต่อ้างเลขมาตราลงไปในคำปรารภของกฎหมายก็เป็นอันปิดฉากสำหรับพลเมืองที่จะอ้างสิทธิเสรีภาพตามมาตรานั้นๆมาคุ้มครองตนเองไปโดยปริยาย เพราะฉะนั้น หมวดสิทธิเสรีภาพและหน้าที่ของชนชาวไทย จึงจะต้องเขียนเสียใหม่ โดยไม่เน้นประดิษฐ์ถ้อยคำที่วิวิสมารา หรือหรูเลิศเกินความจำเป็น ควรระบุให้กระชับและชัดถ้อยชัดคำ และควรต้องระบุเฉพาะสิทธิเสรีภาพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานจริงๆและห้ามมิให้มีการตรากฎหมายมาจำกัดสิทธิเสรีภาพดังกล่าว จนเสมือนหนึ่งไปลบล้างสิทธิเสรีภาพของบุคคลไปโดยปริยายเหมือนเช่นที่ผ่านมา พูดง่ายๆคือจะต้องเขียนรัฐธรรมนูญเพื่อปิดทางที่เจ้าหน้าที่ของรัฐ จะเลือกปฏิบัติในการบังคับใช้กฎหมาย และศาลในการใช้ดุลพินิจที่เป็นการลบล้างสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนตามรัฐธรรมนูญเป็นอันขาด เพราะมิฉะนั้นแล้วบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญก็ไม่มีความหมายเท่ากับเป็นการเขียนหลอกลวงประชาชนไปเปล่าๆ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าลีลาการเขียนรัฐธรรมนูญหลอกประชาชน ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ